นะคะนี่พญาปลวกนะคะขนาดปลวกก็ยังใหญ่ขนาดนี้แล้ว
สวัสดีค่ะ เข็มทอง ชาแนล ยินดีต้อนรับนะคะ
นี่
ตอนนี้เราจะเดินลง
มันมากเลยค่ะในจอมปลวกนะคะ
ครับนี้ครับ
จากภูถ้ำพระแล้วนะคะ
ขนาดพญาปลวกนี่นะ
อาคมครับ
มาส่องค่ะเธอที่เห็นเนาะ
ขากลับแล้วค่ะ เพราะเรามาหลาย
นะครับ
หลายคลิปแล้ว
ดูครับ
นี่ค่ะดูด้วยค่ะเด้อ
แล้วก็ต่อคลิปลงนะคะเดินลงนะคะ
นะครับครับ ครับที่นี่ครับว่า
ลูกว่ามันไม่ได้ซื้อ
สวยมากค่ะ
มันไม่พอ
ในถ้ำสวยมากเป็นธรรมชาตินะคะ ทุกวันพระสิบห้าค่ำก็จะมีพระ
ตอนนี้ครับมา
แก้วมรกตมาทำความสะอาดนะคะ
มา มีครับข้าวข้าวผักครับ
นี่ปวกค่ะ
เออคือไม่ได้ค่ะ
แล้วก็จะเดินห่างๆนะคะ
มีมูลแล้วมันเขาละลายค่ะ
เดินเลาะผา
แต่ฟ้าขึ้นก็ขึ้น
เดินกลับด้วยกันนะคะ อิ่มบุญด้วยกันทุกคนนะคะ
ได้ที่เรา
ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ดูบรรยากาศเย็นๆ
ครับ
ว่าว่าไม่พูด
เหมาะที่สำหรับที่จะปฏิบัติธรรมนะคะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เงียบสงบ
ที่ว่าท่านนอนอยู่นะครับดูท่านบ้าง
ขึ้นไปไม่หยางไม่ขึ้นยัง
นะครับ
โอ้อาสังกะสีขึ้นมาไว้จ้า
เราขึ้นมาทำบุญนะคะ
เอาสังอะไรสังกะอะไรสังกะสีนะคะแม่
เราเอาสังกะสีขึ้นมา
เก้า
ขึ้นมาไว้ทำหลังคาไอ้โรงครัวค่ะ
ห้า ห้า
ทำหลังคาโรงครัว
หนึ่งครับ
ที่ชำรุด ก็บูรณะใหม่ค่ะถ้ามีงบก็บูรณะ
เย้ ที่ นะครับ
พี่มายนะคะ
ใหม่ สวยไหมคะ
เรากำลังเดินทางกลับกันค่ะ ต้องหาโอกาสมาให้ได้สักหนึ่งครั้งครั้งหนึ่งจ้า
ตอนนี้ลงแล้วนะคะ ออกจากภูถ้ำพระ
ครับ
ตรงไหนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะเดินกลับนะคะ จะให้ดูอีกรอบนะคะ
ครับครับ สองครับ
จะเป็นธรรมชาติมากค่ะ ถ้ำก็จะเย็น
แม่คือเลย กำลังอยู่ดูกิน สวัสดีค่ะแม่ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะแม่ผู้ใหญ่
แมงมุมค่ะ แมงมุม
แมงมุมบ่
ค่ะ แมงมุมตัวเล็กๆ ทำรังนะคะ ลูกแมงมุมนะคะ
สาธุสาธุสาธุ
เสียงจะเหมือนแมงหวี่
ครับ
กลับนะคะวันนี้
นะคะ
ยังครับที่ทำดังครับหลายตัวครับเป็นล้านล้านตัวครับ ครับ
แมงหวี่ค่ะ เสียงเหมือนแมงหวี่นะคะ ในถ้ำ
นี่ครับ
ก็เดินเร็วหน่อยนะคะ เพราะเดี๋ยวไม่ทันเขา แต่ก็ขึ้นมาบ่อยค่ะ ปีละครั้ง ขึ้นมาส่งน้ำพระ
แม่กำลังออกกลับบ้าน
แต่อยู่นี่ก็เสียงดังไม่ได้นะคะ
มาชม
เพราะสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ถ้าเสียงดัง
ผาแอก
ก็ผึ้งก็จะไล่ค่ะ ผึ้งจะไล่ลง
มาที่นี้
ถ้าใคร คิดไม่ดี ก็ขึ้นมาไม่ถึงค่ะ เพราะว่าขึ้นมาก็จะมีอุปสรรค อากาศปลอดโปร่งนะคะ อยู่บน ถ้ำผาแอก แห่งนี้อากาศจะเย็นและสดชื่นมาก ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้แล้วโปรดเมตตากดไลค์กดแชร์ ให้เข็มทอง ชาแนล ด้วยนะคะ
เรารู้แล้วเห็นได้ไป เป็นร้านที่แก้วเห็นได้ไปแล้วค่ะเนาะ ท่านใหญ่ไหมแม่ใหญ่อยู่ค่ะ
เข็มทอง ชาแนล ขอจบลงคลิปนี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวไปต่ออีกคลิปหน้าค่ะ ถ้าใครเข้ามาแล้วโปรดเมตตากดไลค์กดแชร์
มีน้ำ
กด subscribe ให้เข็มทองด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
เลยครับ
ปรารถนาสิ่งใด
ขอจบ
ถ้าสิ่งนั้นไม่เบียดเบียนตัวเองและไม่เบียดเบียนผู้อื่น
คลิป คลิปแค่นี้นะครับ
ไม่ผิดทำนองคองธรรม สิ่งนั้นจงสำเร็จจงสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ